ตอนนี้วินอยู่ที่หาดแหลมเจริญนะคะอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ เดินออกมาที่ตรงริมหาดนะคะ เพื่อมาหาร้านไข่กระทะค่ะ ถ้าริมหาดแหลมเจริญเนี่ยนะคะ ในช่วงเช้าของวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ร้านอาหารซุ้มกาแฟค่ะบรรยากาศชิคมาก
นู่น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 ร้านอยู่นู้นร้านอยู่นู้นจ้า ร้านอยู่นู้นจ้า คนขายหล่อมาก
อันนี้เรากำลังตามหาร้านไข่กระทะนะคะ
เอามาคนเดียวกินสองที่ได้ไหม
ราคาที่นี่เริ่มต้นที่กระทะละ 49 บาทนะคะ คนท้องคนพิการทานฟรีด้วยหูว้าว
อร่อยอ่ะ เขาจะใส่เนยหน่อยๆนะ
ชื่อว่าร้านเอ99 บาทคุณภาพคุ้มกับราคามากเลย
ถึงชายหาดขาว